ถังเงินTubeมาแล้วนะครับ
แต่ใช้ยางไปเช็ดก่อน
กลับมาอีกครั้งครับกับ
ลำบากก็อย่าทำ
ลำบากก็อย่าทำ Kitchen นะครับวันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ครับผมวันนี้ พัฒนาแล้วจนเป็นร้านแล้วกำลังจะเป็นร้านแล้วตอนนี้ก็อาศัยพื้นที่ในบ้านนะครับมี
ครับผม
เต็นท์ดูกันฝนมีแรงงานพม่าเด็กไม่ใช่
โอเค ครับ
นะครับ
วันนี้เป็นอะไรเมนูอะไรเนี่ย
โอ้มีเยอะครับแต่ว่าเมนูที่อยากจะแนะนำแบบงงๆเลยก็คือ เป็นเนื้อส่วนฮัม
ฮัม
yes กูก็ไม่รู้แม่ค้าบอกฮัม
คืออะไรครับ
<laughs> ไม่ได้ฮัม นะนี่คือเนื้อ ดูลายเนื้อ
โอเคมันเนาะ
ดูหันไปดูลายเนื้อ นี่คือลายเนื้อ
ครับ
สวยมากเราขายอยู่ที่ตกชิ้นเนี้ยเราขาย125 129 บาท
ครับ
แพงหน่อยเพราะว่ามันเป็นเนื้อที่ยากหายากแล้วเราหั่นสวยเป็นสเต็กเลยเห็นนะดูสิ
แจ่มเลย
แต่ว่ากับคุณเล็กเนี่ยกรณีพิเศษเราจะพิเศษให้นี่ผมย่างมาแล้วส่วนหนึ่ง
ครับอันนี้เป็นย่างแบบมีเดียมเหรอครับเนี่ย
นี่มันจะได้เท่านี้นะ ฮะ
เป็นมีเดียมเหรอครับเนี่ย
ก็มาให้คุณเล็กดูก่อนว่าคุณเล็กชอบแบบไหนเพราะบางคนก็ไม่เข้าใจความหมายของ medium ไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนแบบงงระหว่าง medium กับ medium rare นะ
เออ
คำว่า medium rare คือครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะดิบคำว่า rare ใช่ไหม
ครับ
medium ก็คือกลางๆนะ
อืม
เรามาดูคุณเล็กมาดูเดี๋ยวผมจะหั่นให้คุณเล็กดูชิ้นนี้ก่อนเพราะคุณเล็กจะได้ประมาณนี้ นะผมต้องชั่งตามน้ำหนักเพราะเราทำขายนะเราไม่ได้
โอเคโอเค
ทำตลก เนี่ย อันนี้เป็น medium rare
ครับคือเมนูอันนี้
นะ ออกจะทาง medium แน่ๆแต่น่าจะ
ก็คือ
medium rare สำหรับผม
เอาใจช่วงล็อกดาวน์เลย
ใช่ทุกคนล็อกดาวน์ร้านผมไม่ต้องห่วงครับ
อ่า ก็ตอบโจทย์
ก็คือทุกคนติดโควิดแล้วก็หายแล้วก็ติดแล้วก็หายจนมีภูมิคุ้มกันแล้วหยอกหยอก ไอ้เหี้ยไม่น่าจะรอดก็อย่างนี้ขายของ อันนี้หั่นให้คุณเล็กก่อนคุณเล็กเขามาทานถึงบ้าน เนื้อนี่นุ่มละลายเพราะมันแทรกแบบยังกับวากิวเลย
เฮ้ยแจ่มเลย
จริงๆเราควรจะต้องขายแพงกว่านี้นะแพงกว่า129 บาทควร
มันก็เป็นตัว sample นะมันก็ต้องราคานี้ก่อนดิ
ก็จริงๆก็ sample ก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าพอทำการค้ามันต้องมองให้ขาดนะ
คือต้นทุนมาไกลเลยฮะ
ใช่มาไกลมากก็ตกละชิ้นละ40
เออ
บาทเองครับ
เออ
ถุย
คุณโทรมา
มีคนโทรมาหรือเปล่าไม่รับนะครับคุณเล็ก อันนี้หั่นให้คุณเล็กกินที่นี่นะคุณเล็กเขาซื้อข้าวมาเอง อันนี้เราจะหั่นไป นะดูเนื้อ เดี๋ยวผมจะเสิร์ฟคุณเล็กบนเขียงเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาทานตอนนี้ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้มากินที่ร้านเท่าไหร่เพราะว่ามันก็โควิดด้วยเนาะ
อืม
แล้วก็ไกลนะบางคนแต่ถ้าใกล้ๆก็สั่งไปได้แต่ถ้าเกิด อยู่ไกลๆเนี่ยจริงๆเมนูมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยมันไม่ใช่ว่าเนื้อย่างทุกวันบางวันมันเป็นซีฟู้ดไง
อืม
แล้วที่เราไปรับไม่ใช่จากตลาดนะมันเป็นแบบเรารับจากชาวบ้านอะที่เขาหาทุกเช้าแล้วเขาไปปล่อยให้กับพ่อค้าคนกลางเราไปตัดเอาตรงนั้น
อ๋อ โอ้
ทีนี้ แต่ละที่ไปก็ค่อนข้างที่ปลอดภัยแล้วก็ เราทำอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ
ครับ
แต่มันก็ถ้ามีสัญญาณอย่างเช่นแบบเราไปรับในพื้นที่เสี่ยงเราก็จะแจ้งล่วงหน้าเพราะว่าร้านเรา
อืม
ไม่ต้องการให้มันอันตรายสำหรับผู้บริโภคอะนะ
อืม
ตอนนี้เราก็จัดให้ดีที่สุด
มันก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมหน่อยอะนะเออ
ถูกต้อง ทีเนี้ย อาหารแตกต่างกันไปแล้วเพื่อนๆเนี่ยที่จะอยากอุดหนุนเนี่ยมันจะอยู่ไกลกันบางคนแนะนำให้เป็นช่วงที่แบบว่ามีอาหารหลายอย่างหรือว่าถ้าสั่งจำนวนเยอะๆ
อืม อืม เออ เออ
ให้กับคนข้างบ้าน
อืม
ให้กับคนละแวกใกล้ๆแบบเหมารวมมัดรวมทีเดียวเลยเพื่อที่ค่าส่งอย่าง
อืม เออ
Grab ไปส่งเนี่ย100 กว่าบาท200 บาทเนี่ยมันจะได้คุ้ม
เออมันจะได้ มันจะได้เหมือนหารกันอะนะ
ใช่
อืม
อันนี้คุณเล็กจะให้ผมเสิร์ฟบนใบตองแม่ผมจะเสิร์ฟบนเขียงให้คุณเล็กเลย
อืมโอเค
ดู
ครับ
ก่อน
โอเคครับอืม
แล้วเราไม่ได้เสิร์ฟแค่นี้เรามีแจ่ว
อืมร้ายกาจจริงๆเลย
ดู
เออ
แจ่วรสเด็ดมาก
ครับ ครับ
นะฮะไม่ต้องห่วงแบบพวก ที่เห็นมันหนืดๆนี่คือกูอมแล้วพ่นลงไป
<laughs> มันเกือบดีนะ
เด็กๆครับขอใบโหระพาหนึ่งต้นครับเอ้ยไม่ใช่ ผักชีฝรั่งใบพายหนึ่งต้นครับ น่าแต่กูว่ากู ก็ไม่ได้อินดี้หรอก
อันนี้ทำ ไม่ได้ประชดประชันอันนั้นนะแบบ
ล้าง
ลุงบางคนที่เขาไม่เอาเงินเดือน3 เดือนนะ
ก็มันไอ้เหี้ยแต่นักดนตรีเขาไม่ได้เอามาเป็นปีแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไม่เอา
เออ
มึงไม่ยอมให้เขามีเงินกัน
เออ
ไม่มีเยียวยาอะไรเลยเอาไปล้างครับ
ไอ้เออจะ FC ก็ฝากถามมาไอ้พวก ไอ้แอปรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยครับคนละครึ่งคนละทีสองทีอะไรเงี้ย
ใช้ได้ครับร้านเรา ใช้ได้ครับถึงจะไม่ได้
ใช้ได้ด้วย อันนี้จริงๆใช่ป่ะไม่ได้ตลก
ใช้ได้ครับแต่ต้องมาสแกนหน้าร้านครับ หรือว่าเดี๋ยวลองดูว่าลายแอนลายเอิดอะไรเขาเป็นยังไง
ไป
นี่น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มเราไม่ได้พิเศษพิโสแจว
เป็นแจ่วเนาะ อ่า
ไม่ได้ใส่ อะไรนะมะขามป่งขามเปียกอะไรก็บ้านๆเลยน้ำตาลพริก
ก็คือ homemade กันไป
น้ำปลามะนาวอะไรแค่นี้ข้าวคั่วพริกขั่วแต่ แม่งอร่อยเฮีย
อืม
คือแม่งอร่อย
เออ
คือไม่ต้องแบบว่าโอ้ยต้องมีนู่นนี่นั่นละเอียดเพราะว่า หัวใจของอาหารนะครับมันไม่จำเป็นต้องมีอะไรลึกซึ้งหรอกแต่ว่าเรารู้ว่าแก่นในความอร่อยมันต้องมีอะไร นะแล้วเราปรุงไป นี่เขา
นี่ครับ
วางนะ เสิร์ฟให้คุณเล็กซะหน่อย นี่นะ นี่คือ
แจ่มเลยไม่ได้พูดเลยผมปิดคลิปก่อนนะ
นะครับ
จะถ่ายภาพนิ่งต่อ